หลังจากที่เราได้รู้จักคำว่าสมรรถนะกันแล้วนะคะ ในหัวข้อนี้เราก็จะพูดถึงการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะกันค่ะ จากกิจกรรมที่ได้ทำก่อนหน้านี้นะคะ ที่ให้วิเคราะห์ กิจกรรมว่ากิจกรรมการออกแบบเรือดินน้ำมันเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนหรือไม่อย่างไรนะคะ เรา ลองมาดูพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การที่เราจะดูว่ากิจกรรมนั้นจะส่งเสริมสมรรถนะของผู้เรียนได้หรือไม่ เราก็ต้องมาดูว่ามีส่วนที่ส่งเสริม เค พี เอ คือการนำเอา เค พี เอ มาประยุกต์ใช้เพื่อให้ได้ชิ้นงานหรือไม่นะคะ ซึ่งจากตรงนี้ ถ้าผู้เรียนได้ใช้ความรู้ในเรื่องของแรงลอยตัว แรงพยุงนะคะ อาจจะมีการใช้ทักษะการออกแบบการทดลอง การสืบเสาะสืบค้น หรือกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ร่วมกับความมุ่งมั่นตั้งใจ ความเชื่อมั่นในตนเอง หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ส่วนเหล่านี้ ถ้าผู้เรียนนำมาใช้ในการที่จะแก้ปัญหาเพื่อทำให้เรือดินน้ำมันลอยได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสมรรถนะนะคะ ไม่ใช่การลองผิดลองถูกโดยไม่ใช่ความรู้ใช้เพียงความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเดียว อันนั้นก็อาจจะไม่เรียกว่าเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะนะคะ ก็จะต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนใช้ทั้ง เค พี เอ แต่ที่สำคัญถ้าเราประยุกต์หรือเชื่อมโยงกิจกรรมนี้ให้เข้ากับชีวิตจริงของผู้เรียนได้ด้วย ก็อาจจะทำให้กิจกรรมนี้สามารถสะท้อนสมรรถนะของผู้เรียนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่สองนะคะ กิจกรรมถัดมาก็คือเรื่องวุ้นแสนอร่อยนะคะ กิจกรรมวุ้นแสนอร่อยเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนหรือไม่อย่างไร เช่นเดียวกันค่ะ เราจะต้องมาดูว่า เค พี เอ ที่ผู้เรียนนำมาใช้ในการทำวุ้นนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราดูในส่วน K ถ้าเราบอกว่าผู้เรียนใช้ส่วนผสมขั้นตอนการทำวุ้นนะ มีความรู้ในส่วนนี้นะ ผู้เรียนมีทักษะการสืบค้นการใช้อุปกรณ์นะคะ เกี่ยวกับการทำวุ้น แล้วก็มีการคำนวณต่างๆนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะทำให้สำเร็จ สิ่งเหล่านี้ ถ้าผู้เรียนทำวุ้นได้สำเร็จ ผู้เรียนเกิดสมรรถนะใช่หรือไม่นะคะ ซึ่งเราอาจจะต้องมาดูที่สมรรถนะหรือความรู้ในรายวิชานั้นๆด้วยนะคะ ถ้าเป็นในรายวิชาการงานที่ผู้เรียนจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำอาหาร เค พี เอ นี้ก็น่าจะเหมาะที่จะส่งเสริมสมรรถนะของผู้เรียนนะคะ ในรายวิชาการงาน แต่ถ้าเรามองมาที่รายวิชาวิทยาศาสตร์ เราจะต้องมาเพิ่มเติมในส่วนของ K นะคะที่เป็นวิทยาศาสตร์ เช่น เด็กๆได้เตรียมวุ้นในสัดส่วนนะคะความเข้มข้นที่ถูกต้องหรือไม่นะคะได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมสารละลายเข้มข้น หรือหรือเปล่านะคะถ้าไม่อันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้สะท้อนสมรรถนะที่เหมาะสมกับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะดังนั้นเราต้องดูด้วยว่าความรู้ทักษะของแต่ละรายวิชานั้นเป็นอย่างไรที่จะส่งเสริมให้เกิดสมรรถนะของผู้เรียนค่ะในรายวิชานั้นนะคะ ทั้งนี้การจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะนะคะก็จะมีหลักสำคัญอยู่ห้าข้อค่ะข้อหนึ่งก็คือต้องพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนที่เหมาะสมตามช่วงวัยเน้นการพัฒนาการรายบุคคลอย่างเป็นองค์รวมเพื่อการเป็นเจ้าของการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะ สอง ต้องกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้โดยเชื่อมโยงระหว่างสมรรถนะหลักและสมรรถนะเฉพาะเพื่อการพัฒนาผู้เรียนให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตและการทำงานค่ะ สาม ต้องจัดสภาพแวดล้อมและเส้นทางการเรียนรู้ที่หลากหลายและระบบสนับสนุนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับพหุปัญญาและธรรมชาติของผู้เรียน สี่ ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกการใช้สื่อและสถานการณ์การเรียนรู้ร่วมสมัยมีความหลากหลายและยืดหยุ่นตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียนบริบทจุดเน้นของสถานศึกษาและชุมชนแวดล้อมและ ห้า มุ่งใช้การประเมินเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้และสะท้อนสมรรถนะของผู้เรียนตามเกณฑ์การปฏิบัติที่เป็นธรรมเชื่อถือได้เอื้อต่อการถ่ายโยงการเรียนรู้และพัฒนาในระดับที่สูงขึ้นตามระดับความสามารถค่ะ โดยที่ English Language Teacher of Secondary School Biskra Province นะคะได้ระบุนะคะหลักการของการจัดการรู้ฐานสมรรถนะไว้ดังนี้ค่ะเราจะต้องระบุสมรรถนะที่วัดได้และชัดเจนเราต้องระบุผลลัพธ์การเรียนรู้และมีระบบการวัดที่ชัดเจนมีการสนับสนุนที่แตกต่างและสม่ำเสมอ ประเมินอย่างมีความหมายและเชิงบวก ส่งเสริมการเรียนรู้เฉพาะคน และพัฒนาตามความก้าวหน้าในการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ ในส่วนของ ซี บี อี Thailand เองก็ได้ให้ความหมายของการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะไว้นะคะโดยกล่าวว่าการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะควรเป็นการบูรณาการความรู้สหวิทยาการและการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เน้นการเรียนรู้ที่มีความหมายและเชื่อมโยงกับประสบการณ์ของผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาความรู้ทักษะและคุณลักษณะไปพร้อมกับการนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานการแก้ปัญหาและการใช้ชีวิตดังนั้นการเรียนรู้จึงเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิดลงมือทำสะท้อนคิดปฏิบัติปรับปรุงและพัฒนาตนเองผ่านสถานการณ์ต่างๆในโลกจริงค่ะ ในส่วนของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษานะคะ ก็ได้ให้ความหมายของการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะไว้ว่า จะต้องเป็นการเรียนรู้เชิงบูรณาการ ที่ให้ผู้เรียนมีวิธีการค้นคว้าหาความรู้ ฝึกทักษะที่จำเป็นในด้านต่างๆ มีคุณลักษณะและเจตคติในการปฏิบัติงาน หรือสร้างผลงานชิ้นงานด้วยตนเองจนสำเร็จ รวมถึงการนำความรู้ทักษะและคุณลักษณะมาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ที่สร้างคุณค่าให้กับตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคมค่ะ ดังนั้นเมื่อกล่าวถึงลักษณะสำคัญของการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยการเรียนรู้เชิงบูรณาการ เน้นการเรียนรู้ที่มีความหมายและเชื่อมโยงกับประสบการณ์การเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิดลงมือทำ สะท้อนคิด ปฏิบัติ ปรับปรุง และพัฒนาตนเองผ่านสถานการณ์ต่างๆในโลกจริง ส่งเสริมคุณลักษณะและเจตคติในการปฏิบัติงานหรือสร้างงานผลงานชิ้นงานด้วยตนเองอย่างสำเร็จ และสุดท้ายก็คือนำความรู้ทักษะและคุณลักษณะมาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ที่สร้างคุณค่าให้กับตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคมค่ะ